สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 วันนี้เวลา 17:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรอยัลจูบิลี่บอลรูมอาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพคเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรมดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี 2547 ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายอาทิกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินรวม 27,560 แห่ง จากนั้นพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนประจำปี 2567 จำนวน 1,087 แห่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินเปรียบเสมือนน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานแก่ประสบนิกรตลอดระยะเวลา 20 ปีเพื่อให้สมาชิกมีความมุ่งมั่นตั้งใจสร้างครอบครัวให้อบอุ่นรวมพลังสร้างหมู่บ้านชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อป้องกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดบนแนวทางสันติวิธีด้วยการให้อภัยให้โอกาสช่วยเหลือประคับประคองพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถหลุดพ้นจากปัญหายาเสพติดและสร้างสังคมที่ปลอดภัยได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสใจความสำคัญถึงโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ดำเนินงานมาเป็นปีที่ 20
การจัดงานในปีนี้ นับว่าเป็นโอกาส พิเศษ เพราะเป็นวาระ ที่โครงการ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินงานมาครบ 20 ปี ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความยินดี และความชื่นชม ที่ท่านทั้งหลาย มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานร่วมกัน มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนอง พระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้ เห็นได้ว่า ปัญหายาเสพติดนั้น แม้จะเป็นปัญหาใหญ่ ที่ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง แต่ถ้าทุกคนทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์สังคม ที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นแล้ว ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยป้องกัน และแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปฏิบัติงานทุกคน และสมาชิกชุมชนทุกแห่ง ทั่วประเทศ จะมีกำลังใจและร่วมมือร่วมงานกัน ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อสร้างอนาคต ที่ดี ให้แก่สังคมและชาติบ้านเมืองสืบไป
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จัดแสดงพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรกของโครงการรวมทั้งนิทรรศการหมู่บ้านชุมชนต้นแบบในภาคต่างๆของประเทศ ได้แก่ภาคเหนือ บ้านห้วยน้ำเย็น หมู่ที่ 4 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่กลุ่มสตรีในชุมชน ตั้งกลุ่มอาชีพตามทักษะเพื่อให้มีรายได้ และตั้งจุดตรวจชุมชนลาดตระเวนในชุมชน ภาคกลางชุมชนเกาะล้าน หมู่ที่ 7 ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีตั้งคณะกรรมการชุมชนเข้มแข็ง เฝ้าระวังปัญหาและสร้างพลังมวลชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเกาะล้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านโคกไม้งาม หมู่ที่ 1 ตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น สนับสนุนอาชีพให้กับผู้ผ่านการบำบัด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีรายได้ ลดการกลับไปเสพซ้ำ ภาคใต้บ้านนากลาง หมู่ที่ 9 ตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน ตามหลักบวร เน้นการสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ ส่วนกรุงเทพมหานครชุมชนเคหะชุมชนธนบุรี1เขตบางขุนเทียนสร้างความเข้มแข็งในสถาบันครอบครัวพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์และส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในชุมชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 18:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษาสมาคมสมาชิกกิตติมศักดิ์คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสุดยอดผ้าไทยจังหวัดประจำปี 2567 กับผ้าไหมแพรวาลายสิริวชิราภรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์และผ้าไหมบาติกลายนกยูงเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดยะลาจำนวน 78 ผืนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 สำหรับผ้าไทยที่นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในครั้งนี้เป็นผ้าไทยจากการประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดประจำปี 2567 โดยกระทรวงมหาดไทยน้อมนำแนวทางศิลปาชีพและงานหัตถกรรมไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานให้ผ้าทุกผืนรักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถศิลป์ไทยทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ผ้าไทยเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง